สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับอยู่กับเกม YouTube Life นะครับผมมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผม Easter Egg อีกแล้ว ช่วงนี้เจ้าใน Roblox ก็จะเป็นในส่วนอัปเดตของ Easter Egg นะครับผมให้หาไข่ ทำ quest ทำภารกิจต่างๆนะครับผมโอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่ใน YouTube Life มาทำภารกิจ ปึ๊บ ยูทูบเบอร์ นี่ไปเราจะมาตามหาไข่ โอเคเดี๋ยวพาไปดู เราก็ไลฟ์ไปด้วยครับสวัสดีครับผม อยู่ใน YouTuber Life โอเคเดี๋ยวเราก็จะพาไป รับชม บ้านหลังที่สองของเราก่อน เราไลฟ์มาจนถึง อัปเกรดแล้ว อ้าวอันนั้นซิลูเปเตอร์เอ็ก Cameraman โอเคเป็นไงครับผมสุ่มได้ก่อนกองทองคำมาบอกเลยว่ารวยจัดๆครับตอนนี้ Cameraman ได้โล่แล้ว ได้โล่หนึ่งแสนแล้วก็หนึ่งล้านแล้วครับ Cameraman สุดยอดไปเลย ทำไมชีวิตจริงยังไม่ได้แบบนี้บ้างเฮ้ยน้องๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็ที่นอนโอเค นี่ครับผม เดี๋ยวขอไลฟ์ไลฟ์สักหนึ่งเกมก่อนออกไปหาไข่แล้วกันนี่ไลฟ์เกมสัตว์เลี้ยง ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นการเลี้ยงแมวสุดน่ารักของ Cameraman เป็นไงครับทุกคน แมวของน้องไม่ดื้อเลยใช่ไหมน้องแมวของ Cameraman ไม่ดื้อเลยโอเค ทำการตัดคลิปก่อน ตัดไฮไลท์เฮือเจ้าหมามา เฮือ ไม่ชอบหมา โอเคเดี๋ยวอัปโหลดสักครู่ครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปทำหาไข่ Easter egg กันไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเจอครบหรือเปล่านะแต่เราจะวิ่งหาไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเมืองไม่น่าใหญ่น่าจะหาได้ไม่ยากนะครับผม โอเคเรียบร้อยคลิปนี้ลงไปแล้ว เกมสัตว์เลี้ยง หมากับแมว โอเคว้าว ยอดดูหนึ่งร้อยสิบแปดล้านนะครับผมคนกด sub อีกสองโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเยอะ ไปเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรม Easter egg กันครับผม พอเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นเดี๋ยวก่อนนะเราต้องไลฟ์สดไปด้วยโอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม Easter egg ใน YouTuber Life นะครับผม โอเคนี่เลยครับกิจกรรมก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเราถ่ายรูปกับเจ้ากระต่ายหน่อยเป็นไง ว่าไงเจ้ากระต่ายมันก็จะมี ตู้สุ่ม ให้เราเก็บไข่สิบห้าฟองเหรอ quest จะรีทุกเก้าชั่วโมงมาหาไข่ได้เรื่อยๆแล้วก็ อันนี้จะใช้ Robux ซื้อแปดสิบ Robux ค่อนข้างถูกนะเกมนี้โอเค เราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆเลยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เข้าไปได้ด้วยเหรอ Joy Rejoice Group คืออะไรครับทุกคน เข้าไปไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นของ limited หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux โอเค เดี๋ยวเราตามหาไข่กันก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้พี่หาไปสองใบแล้วนะ ก็จะมีทางนี้บนนี้ใบหนึ่ง มีบนนี้ใบหนึ่งแล้วก็ตรงหินนี้อีกใบหนึ่งเป็นสองใบที่พี่ได้หาไปแล้ว โอเค เราก็วิ่งหาเหมือนจะเจออีกหนึ่งใบแล้วครับผมอยู่ข้างหน้านั้นใบใหญ่ๆ แล้วก็มีทางด้านหินตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อน อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นี่หว่า มันมีในทะเลด้วยไหมเนี่ย ต้องลงไปในทะเลด้วยไหม เก็บตรงนี้หนึ่งใบ Easter egg เจออีกแล้วเป็นสามใบ ในทะเลมีด้วยป่าวะ มีด้วยอ่ะ จุ๊บ ลองว่ายน้ำไม่มี โอเค เดี๋ยวเรา มีตรงนี้ฟองหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม นี่ไง เจออีกฟองที่สี่แล้ว โอเค ปึ๊บไล่ไปเรื่อยๆครับผม มีไหมมีไหมมีไหม อ่า ทุกซอกทุกมุม เพื่อมีไข่ซ่อนอยู่ มีไหมตรงนี้ ไม่มี ไม่มีใครเอาไข่มาซ่อนไว้ตรงนี้ นี่ไง เจออีกใบแล้ว นู่นอีกใบหนึ่ง โอเค โอเค ได้อีกใบละ อีกใบหนึ่งอยู่ตรงนี้ เอ้ย อยู่ตรงนั้นสองใบเลย โอเค ตรงนี้ใบหนึ่ง เก็บไข่ เอ้ย อันนี้เข้าไม่ได้ ก็แค่เดินรอบเมือง เอ้ย บนหลังคาบ้านนั้น ขึ้นยังไง จุ๊บ บุกลุก นี่ ขึ้นยังไงครับผม ตู้ไปรษณีย์ จุ๊บ ไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ น่าจะขึ้นจากทางนี้หรือเปล่า เราต้องปีนขึ้นไป เอ่อ วิถียูทูบเบอร์ถูกต้อง ตรงนี้ไม่มี นี่ไง ปึ๊บ เรียบร้อย ได้มาแล้วไข่ จุ๊บ โอเค เราขอเดินไปตรงนี้ จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ ว่ามีไข่อยู่ตรงไหนบ้าง มีซ่อนอยู่ตรงนี้ไหม ไม่มีครับผม ชุบชุบชุบนี่ไง เจออีกหนึ่งใบ บนหลังคาบ้านไม่มีแล้ว โอเค มีซ่อนอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า แถวนี้มีหน้าบ้าน เฮ้ย อะไรแสงระยิบระยับตรงนั้น เราไปดูกัน ทุกคนยังไม่มีนะครับไข่ Easter egg ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราดูตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ ไม่มี ในซ่อนตรงนี้ไหม ไม่มี โอเค เราเหลืออีกกี่ใบนะ แต่เราต้องหาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ จุ๊บๆ อันนี้บ้านเรา ที่แคมปิ้ง น่าจะมีตรงนี้นะ แถวๆนี้น่าจะมี แถวๆนี้น่าจะมี ไข่ ไลท์ เราไลท์อยู่ เรายังไลท์อยู่ ทุกคน มีใครช่วยพอบอกได้ไหมว่าไข่อยู่ตรงไหน เฮ้ย ไลท์ เฮ้ย เจอแล้ว อีกหนึ่งใบครับผม โอเค ตอนนี้กี่ใบละ ไปทางนี้ไปทางนี้ ไข่ไม่มี เฮ้ยห้าใบอย่าบอกนะอยู่แบบสูงสูงให้เรากระโดด ขึ้นไปเก็บข้างบนนั้น นั่นไง เอาเราเราผ่านใบนี้ไปได้ยังไง <laughs> ไม่ได้ หรือว่ามันจะไม่ได้ อ้าวไปได้นั่นไงโอ้โห ทางนี้ไปได้เหรอ ไม่ โอเคเราเจอใบแล้วครับผม โอเคเราเหลือแค่ เราเหลืออีกแค่สี่ใบ วันนี้ล่ะ เฮ้ย มองไม่เห็นได้ไง <laughs> เฮ้ย มองไม่เห็นได้ยังไงครับทุกคนเหลือกี่อัน เหลือสองใบนะหรือใบเดียว ก็เนียนเกิน มีหรือเปล่าเหลือกี่ใบ เหลืออีก สองใบอยู่ไหนวะทุกคน ร้านก็ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีมีแปลกแปลกแปลก
เฮ้ย
แต่ก็ไม่มีอ่ะ ตรงน่าจะมีก็ไม่มีปึ๊บเราเข้ามาในนี้แก ลองเดินดูอีกรอบหนึ่งเผื่อมีไข่ซ่อนอยู่ นี่ไงเฮ้ยทำไมเราไม่เห็นตอนแรกเอ้าแสดงว่า แสดงว่ามีซ่อนอยู่ในร้านขายของด้วยหรือว่าทางนี้ นี่ไงครบแล้วทุกคน โอเค อยู่นี่เองเรามองไม่เห็นได้ไงเข้ามาตอนแรก โอเคเดี๋ยวเราไปกิจกรรมเราผ่านละ มันให้หาแค่สิบห้าใบใช่ไหมโอเคคุย นี่ นี่ไง สิบห้าใบซื้อ ได้อะไร อะไรอ่ะ โอ้โห โคตรเกลือได้อันแรก ได้เตียงนอนแครอท อีกเดี๋ยวมาเล่นใหม่ได้อีกในเก้าชั่วโมงโอเคสุ่มได้เรื่อยๆเอออันนี้ยังไปไม่ได้ โอเค เป็นไงครับสำหรับอีเวนต์ Easter Egg ทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านก่อน เราไป live stream สักรอบหนึ่ง โอเคปึ๊บ เราเปลี่ยนเตียงได้ไหมเราจะเอาเตียง เราจะเอาเตียงที่ได้มา เอ่อ กระเป๋า เตียงเราอยู่ไหน นี่ไม่ใช่ อันนี้อันแรก ไม่ใช่ เราได้อะไรมาวะ นี่ป้าย นี่ไง โต๊ะนี่มาไม่ใช่เตียง โอเค โต๊ะแครอทจึ้งเอาตั้งไว้ตรงนี้ นี่ โอเค เป็นโต๊ะแครอทนะครับผม เป็นไงครับผม โอเค เดี๋ยวไลฟ์ก่อน ไลฟ์สักหนึ่งรอบปิดคลิป โอเค เฮ้ย ตอนนี้ไอ้นี่คูณอยู่ นี่ครับผมจะคูณตังค์ได้เยอะมาก โอเค ปึ๊บ เล่นเกมสักหน่อย ก่อนจากกันไปในวันนี้ เป็นไงครับสำหรับ quest Easter Egg ของผมชอบกันหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสำหรับ YouTuber Life ตัดคลิป ตัดคลิปแหลมๆ นี่ไง ไปวิ่งหาไข่ล้มเขมรตีลังกาอยู่ อัปโหลด ปื๊ด ปื๊ด เหมือนจะง่วงนอนหรือเปล่า พักผ่อน ระหว่างอัปโหลดขอพักผ่อน พักผ่อน อารมณ์ไม่ค่อยดีนี่หว่าเนี่ย ปื๊ด ได้เท่าไหร่ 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 ว้าว โอเค แล้วก็กินอาหารได้กินก่อนหิว ได้ สี่ เอ็ม ชิปเรียบร้อย แล้วก็จึ๊บ เพิ่มอารมณ์ก่อน เล่นเกมส่วนตัวก่อน เราก็ต้องไปเล่นเกมที่มันสนุกที่คนดูไม่เข้าใจกันซะหน่อย โอเค อารมณ์ดีแล้ว ไปไลฟ์อีกสักรอบหนึ่ง ปื๊ดไป ได้ตังค์เยอะแน่นอนรอบนี้ เราอารมณ์ดีแล้วยังไงล่ะ ปึ๊บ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  นี่ไง นี่ไง นี่เฮ้ Amazing กดครับ เป็นไง อารมณ์ดีมันก็จะกดได้ง่ายๆ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ อันสุดท้าย เป็นไง โอ้โห เกือบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเค เป็นไงครับ ชอบกันหรือเปล่า สำหรับ YouTuber Life กับพี่ Cameraman เฮ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับผม ไปละ โชคดีครับผม